OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะเกมเดตมาแล้วนะครับผม มีอะไรมาบ้าง มีอะไรมาบ้าง อีเวนต์เหรอ อีเวนต์ไม่น่ามีอะไร แจกทอง ห้าสิบทองว่ะ แม่น้อยจัง น้อยจัง อีเวนต์แจกทอง ห้าสิบทอง เอ่ออ่า Big Time นะครับผม เป็นของอาร์เซนอลนะ นะเป็นของอาร์เซนอล นะกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ คาเวตแล้วก็ อ่า โทมิยาสึนะครับผม โอเค ข้างในก็จะเป็นไฮไลท์ของอาร์เซนอลหมดเลยนะ ไฮไลท์อาร์เซนอลหมดเลย โอเค โอเค นะฮะ แล้วก็ จะมีนี่ไง Spanish League นะ Epic นะ Epic Spanish League ก็โรเบโตคาร์ลอสนะครับผมอัลเบิร์ตเฟเร แล้วก็ชาเบียลองโซนะคาร์ลอสเก้าเก้าอ่ะ ถ้า boost จากเท่าไหร่วะเนี่ย และทุกวันนี้ไม่ boost ขึ้นเยอะชิบหาย แต่ก่อน boost ขึ้นสองขึ้นสามนะเดี๋ยวนี้โอ้โห ไปไกลอยู่นะ นะ ไปไกลอยู่นะ ดีไม่ดีขึ้นห้านะครับผมจริงๆ ดีไม่ดีขึ้นห้า นะฮะ ดูตัวอย่าง ตัวอย่างเช่น เอ่อ เอ็มบัปเป้เวอร์ชันนี้ จากเก้าสิบเจ็ดเป็นหนึ่งร้อยสอง ก็ขึ้นมาห้า แต่เดบรอย จะขึ้นมาสี่ เป็นบางคน เป็นบางคน จูด จูดขึ้นสาม แหม ขึ้นให้น้อยจังล่ะ จูดขึ้นสามปกตินะครับผม จูดขึ้นสามปกติ นะแต่บางคนน่ะใช่ขึ้นอย่างเยอะ นะ ขึ้นอย่างเยอะ โอเค โอเค ไป นะครับผมคลิปนี้ทำอะไร คลิปนี้ทำอะไรก่อน นะฮะ โอเค Spanish League ข้างในก็จะมีเอ่อพวก เอ่อนักเตะในลาลิก้านะ โอบลักอย่างเงี้ย เอเดมิลเตานะครับผมจาคาชิโร่ นะฮะ โอบลักน่าจะร้อยว่ะจริง ผมไปเจอมา standard โอบลักหนึ่งร้อย อันนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ ต้องลองนะ นะ standard โอบลักหนึ่งร้อยว่าจะลองอยู่ ลองซื้ออยู่ ถ้าหนึ่งร้อยจริงนี่คือตัวฟีจง feature ที่แบบเก้าเจ็ดเก้าแปดคือตายหมดเลยนะ นะ standard ยังโหด นะโอเค คลิปนี้มาแลกฟรีนะครับผม แลกฟรีใครคนนี้เลย เพราะว่าที่นี้เนี่ย มันเป็นของอาร์เซนอลที่เป็นเอ่อ partner นะที่เป็นอ่า Big Time นะครับผมก็จะมีนักเตะอาร์เซนอลมาให้แลกฟรีนะครับผมก็จะมีเอ่อทรอสซาคนเดียวแล้วแหละ ทรอสซาเวอร์ชันนี้ ห้าพัน eFootball Point นะ ห้าพัน eFootball Point นะฮะยี่สิบเก้าปีแล้วเหรอ ทรอสซาตัวสร้างสรรค์เกมนะ แต่ยืน แอล ดับเบิลยู นะฮะ overall ก็ ต้องไปอัพค่าพลังด้วยนะเนี่ย โอเค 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 skill ยิงก็ถือว่าเยอะ skill ยิงเยอะนะ เน้นยิงนะเนี่ยเอาจริง นะทรอสซาไป แลกฟรีแลกฟรีนะ โอเค login เรียบร้อยนะครับผมเอาจริง login ในในเกมเนี่ย ไม่ได้ผมก็งงเหมือนกันนะ login ในเกมไม่ได้ แล้วก็ซื้อในเกมไม่ได้ผมต้องเข้าเว็บว่ะ เข้าเว็บแล้วก็ซื้อในเว็บ นะในเว็บของ eFootball อ่ะนะเว็บของ eFootball Point อ่ะนะนะก็สามารถซื้อตรงนั้นก็ได้ แล้วก็ อ่าทรอสซาก็จะมาเข้าตรงตรงกล่องข้อความก็ก็ได้เหมือนกันนะครับโอเค รับก่อน รับก่อนทรอสซาของฟรีนะครับผม ห้าพัน eFootball Point นะของฟรีชุดของอาร์เซนอลนะโอเค ถือว่าสวยๆเหมือนกันนะถือว่าสวยๆทรอสซานะฮะเรียบร้อยอัพค่าพลังกันดีกว่า อัพค่าพลังกันดีกว่า นะฮะ อัพค่าพลังกันดีกว่า ตำแหน่ง โอ้โห แอล ดับเบิลยู อีกแล้ว มาเพียบตำแหน่งนี้นะฮะ โอเค อัพเลเวลนะ อัพเลเวล อืม ก็ใช้ไม่เยอะนะ ใช้ไปสี่ห้าอันประมาณห้าอันห้าหมื่น ห้าหมื่น อี เอ็กซ์ พี อ่ะนะฮะสูตรเหรอ หาแป๊บ หาสูตรแป๊บหนึ่งนะโอเคได้แล้วนะจบสกอร์สี่ฮะ จบสกอร์ใส่ไปสี่ นะส่งบอลสี่ อ่าครองบอลแปดนะครับผม ครองบอลแปด แปดเด็กแปดเหมือนกันนะ เด็กแปด โลเวอร์ โลเวอร์เจ็ดนะครับผม สูตรคล้ายๆแรดฟอร์ดเลยป่ะ นะถ้าสูตรแบบเดิมๆนะ ไม่คล้ายเหมือนกันเลยแหละ นะทรอสซาก็ออกไปทาง ครองบอลหาช่อง นะฮะ ความโค้ง ความเร็วถือว่าไม่ได้จัดมาก แต่ speed ต้นก็ถือว่าดีนะก็ถือว่าไม่ได้จัดมากนะ โอ้โห ถ้าเทียบกับแรดฟอร์ดนะผมว่าแรดฟอร์ดไปไกลเพราะว่าอืมแรดฟอร์ดมันมี boost ลืมไปนะครับผม ลืมไปว่าแรดฟอร์ดมี boost มันก็เลยดูแบบโหดเกิน ทรอสซาก็โอเคของฟรีนะครับผม ของฟรี แต่แรดฟอร์ดก็ของฟรีเหมือนกันนะ เก้าหกว่ะ boost ขึ้นสามปกติเลยนะ boost ขึ้นสามปกติสำหรับทรอสซานะจากเก้าสามขึ้นมาเก้าหก นะดู stat ดิ เป็นตัวสร้างสรรค์เกมนะครับผม เลี้ยงบอลเก้าสิบเออดีนะเนี่ยนะเลี้ยงบอลค่อนข้างดี นะเลี้ยงบอลค่อนข้างดีแล้วประกบตัวดีจบสกอร์ไม่ได้เยอะมาก นะ ความโค้งแปดสอง speed ต้นเก้าห้าอาจจะมาเน้นทางนี้นะครับผม อาจจะไม่ได้ speed ต้น แล้วกันยิง balance โอเค stamina ได้นะครับผมก็ถือว่า ครบเครื่องไหม ก็คือมันก็ได้หมดนะ เกมรุกครองบอลจ่ายบอลจบสกอร์ความโค้ง speed stamina ก็ถือว่าได้หลากหลายอยู่นะนะได้หลากหลายยกเว้นแข็งแกร่งแค่นั้นเอง ยกเว้นแข็งแกร่งกับลูกโหม่งนะทรอสซาแต่ก่อนอยู่หน้าต่ำนะทีนี้ก็มาเป็นปีกแล้ว ปีก แอล ดับเบิลยู แล้ว นะโอเค skill สับขาหลอก ปั่นโค้ง ยิงลูกลูกสายลูกพุ่ง ก็ skill ยิงเกือบหมดเลยอะนะแล้วก็ super sub เพิ่ม skill ได้นะสำหรับทรอสซาของฟรีของอาร์เซนอลนะครับผม โอเค ประมาณนี้ไปแลกกันได้ อาจจะแลกยากนิดนึงช่วงนี้ล่มเว็บล่มว่ะจริงๆผมพยายามเข้ามามาก่อนหน้านี้แหละก็เข้าไม่ได้ เพิ่งมาได้เมื่อตอนนี้แหละนะเหมือนรู้สึกว่าเว็บจะล่มนะสำหรับอ่า eFootball Point อะนะ eFootball Point โอเค ใครไม่มี point ก็มันจะมีอีเวนต์หนึ่งอะนะอีเวนต์ของอาร์เซนอลอะนะที่มันแจกห้าพันเนี่ยตัวเนี้ยแจกห้าพัน eFootball Point นะเนี่ยแล้วก็มี standard ด้วยคูณห้านะโอเคก็ไปเล่นกันได้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับอ่าแลกฟรีแล้วก็อัพค่าพลังทรอซานะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปลาบ๊ายบาย Let's